ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาบ้านยายวานครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิมาตามความฝันของยายเพิ่นอีกรอบหนึงครับพี่น้อง เพราะว่ายายเพิ่นปล่อยเลขเด็ดให้ผมไปแล้วเนาะ เพราะว่ายายฝันไปรอบหนึงแล้ว ได้ตีตัวเลขออกมาแล้วพี่น้อง ก็ปล่อยออกไปแล้วคลิปหนึงเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตาม ความฝันของยายอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ว่ายายว่านท่านฝันนี้ยังครับพี่น้องเขาก็มาเบิงหรือมาตามด้วยกันครับพี่น้องเนาะ ของยายว่านครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่13แล้วพี่น้องเนาะวันที่13แล้วผมเอง บ่าวสิงคานก็เลยมาตาม ให้ FC หรือพี่น้องเนาะ ว่ายายท่านฝันนี้อีกบ่พี่น้องหรือ แบบใดเนาะเฮาก็มาเบิงหรือมาตามด้วยกันครับพี่น้อง ว่ายายว่านท่านฝันบ่ มีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้า
ครับผม
เฮ็ดจะได้มันบ่ฮู้เลขฮู้หวยนะมัน
มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามความฝันให้ FC คือเก่า เนาะเพราะว่า คันบ่มาตามเดี๋ยว FC ว่าคือบ่มาตามยายว่านให้แน่
นี่ได้เฮ็ดให้หยังก็มา
ก็มาเบิ่งพี่น้องเนาะว่ายายเพิ่นฝัน หรือยังสินะเราก็ต้องมาตามเรื่อย
หนาว หนาวนอนคุดบ่ฮู้จักสิฝัน
ๆหนาวจนนอนขดบ่จักสิฝันเลย โอ้
หนาวแห้งเลยเย็นขนาดเลยได้
เย็นเย็นแฮง มื้อนี้ก็มาตามความฝันของยายเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง ยายตั้งแต่ปล่อยเลขผมไปนี่ยายฝันบ่
นั่นล่ะฝันเห็น มันบ่มีเขาก็มาบอกเลขเนาะฝันว่าเห็นคน ก็เลี้ยงควายหลาย เลยถามว่าโอ้ยเจ้าเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังหลายแต่ว่าคือบ่ขายแน่ว่าซั่น
บอกว่าได้ขายควาย
เออเห็นเขาเลี้ยงควายหลายนะ
เออ
หรือว่าเจ้าเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังคือหลายแท้คือบ่ขายแน่ขายเพิ่นว่า ขายก็เคยได้โต500เทื่อนึงเพิ่นว่า เคยได้3,000เทื่อนึงเพิ่นว่า
ได้500เทื่อนึงได้3,000เทื่อนึง
ไอ้แม่ก็เลยหัวขึ้น
โอ
มัน้บ่ฟันดีเลย
บ่ได้เลขเนาะจักสิแปลจังได
สิไปได้ ก็เลยว่า ฮะ สิมี00อยู่บ่ว่า 3,000 ก็เลยว่า 3,000 ไป
3,000 ก็ 500
500
มันก็ต้องลงท้ายด้วย 00
<laughs> เลยว่าไป 30 กัน 50
30 ก็ 50 30 ก็
แปลไปเนาะมันเนี่ยมันบ่ฝันเนาะฝันจังซั่น
โอ้ ฝันมันเป็นแปลอย่างเดียวเนาะ
แปลอย่างเดียว สิว่าจังได๋
ทุกรอบมีแต่เขามาบอกตัวเลขกับกระซิบ
เออ
แต่ว่ารอบนี้มีแต่ผันไปนั่นไปนี่เนาะ
ตัวนั้นก็ว่าเห็นพระนั่นล่ะ
แต่ว่าความคิดของบ่าวสิงคานก็ยังคิดเห็นพระอยู่เลย เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นแปลกๆ เป็นแปลกๆ เพราะว่าพระย่างเข้ามาสามองค์ ออกไปยืน
ไปยืนไปสี่องค์
เออ สี่องค์นี่แหละ ก็เลยแปลกตัวนี้ไง
เออ
เนาะ ก็เลยแปลกตัวนี้ แต่ว่าฝันเห็นควายนี่ ส่วนมากแล้วยายตีเลข มีโชคบ่ สุดเที่ยวไหม
บ่แม่นนะ
ย่านบ่แม่นเนาะ มันธรรมดา มันฝัน อัน
ความฝันเนาะ
ความฝัน
ตัวที่ตัวเด่น
ฝันยายเพิ่นก็บ่ฮู้ตีเป็นเลขเด้อพี่น้อง ฝันว่าเห็นเขาเลี้ยงควายก็เลยบอกเพิ่นขายควาย
ควายเพิ่นหลาย
ควายเพิ่นหลายแฮง
ควายเพิ่นหลายก็เลยว่า เจ้าไว้เฮ็ดหยัง กูบ่ขายแน่ ได้ ขายก็บ่ได้ เพิ่นว่าได้ตัว 500 เทื่อหนึ่ง 3,000 เทื่อหนึ่ง เพิ่นว่า
500 เทื่อหนึ่ง 3,000 เทื่อหนึ่งพี่น้อง หรือสิ 500 300 บ่พี่น้อง
สิออกอยู่ว่า 00 ออกดู
เออ มัน 00 บ่ อันแปลหลายมันก็ไปหลายเด้
ไปหลาย
เนาะ เพราะว่าฝันทุกรอบ แต่ฝันทุกรอบ แปลทุกรอบมันก็สิหลาย สิแปลจั่งใดดี เอฟซี บ่าวสิงคาน ละว่าบอกเขาขายควายตัวหนึ่ง 500 ตัวหนึ่ง 3,000 เนาะ เจ้าของควายเพิ่นเว้าเออ
เจ้าของควาย
เจ้าของควายเพิ่นเว้า
ได้ตัวละ 500 เทื่อหนึ่ง 3,000 เทื่อหนึ่ง เคยได้เพิ่นว่า เคยได้ 3,000 เทื่อหนึ่ง
เออ ขายควาย หรือว่าเอฟซี บ่าวสิงคานสิแปลว่า 500 หรือ 300 บ่พี่น้อง 3,000 กับ 500 เนาะ
มันมีแต่
โอ้ ก็ลงท้าย 00 คือเก่า เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเฮา หรือเฮาสิแถม 00 บ่ เลขก็หลายแล้วนะ
หลายเลยนั้น
เนาะ เลขหลายแล้ว แต่ว่าความสงสัยของบ่าวสิงคานก็ ที่แปลกกว่าหมู่ก็ฝันเห็นพระนี่ล่ะ ที่ยายว่าพระย่างเข้ามาสาม
ตัวนั้นเห็นพระ
เออ สามองค์เข้ามาเฮือน บัดไปยืนอยู่เรียงแถวกลายเป็นสี่องค์นี่ ตัวนี้มันแปลกแฮงเนาะ ถือว่าเป็นแปลกๆ บ่แน่ตัวนี้อาจสิมาให้โชคให้ชัยก็ได้เนาะ แต่ว่าฝันเห็นควายนี่มัน
มันบ่ค่อยอันนั้นนะ
มันต้องก็ให้โชคเขาบ่ คิดว่านะ
ย่านแต่ความเป็นเจ็บเป็นไข้นะ ย่าน
โอ้
นะ
ส่วนมากฝันเห็นควายก็ว่ามันสิเจ็บไข้เจ็บอุ่นเด้ ในตำราเขานะ
อีแบบ
ญาติพี่น้องหรือลูกหลาน
ผีเสือผีหยังเขาก็เอิ้นอยู่นะ
โอ้
จังซั่น ก็เลยว่า ตีหวยไป
โอ้ ตีหวยแก้เคล็ดเนาะ แต่ในตำราเพิ่นฝันเห็นควายนี่ เพิ่นว่าญาติพี่น้องหรือลูกหลานสิเป็นไข้เป็นอุ่นเพิ่นว่าเด้ ในตำรานะ เออ ฝันเห็นควายนี่ เออ
บ่อยากอันนั้นปานใด
ส่วนมากเขาสิบ่ค่อยแปลเป็นตัวเลข
ก็เลยเว้าแก้เคล็ด
เออ เว้าแก้เคล็ดไปเนาะ
50
50 นะ ยังไป
50 30
50 กับ 00 ล่ะ <laughs> ลงท้าย 3,000 กับ 500 มันก็ต้องศูนย์ลงท้ายเนาะ
เออ
ยายเพิ่นฝันส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ฝันว่าบอกเพิ่น
ก็ได้อีกจักมื้อละ สิออกวันที่ 17 เหลือจักมื้อ
17 เหลืออีก 4 มื้อ
ก็ฟังเบิ่ง
เหลืออีก 4 มื้อ
ก็บ่มีละ
เออ มื้อนี้ 13 14 15 16 17 อีก 4 มื้อ อีก 4 มื้อก็ฮู้แล้วพี่น้อง เป็นหมูเป็นจ่า
ก็บ่เคยถืกคนเด้อ
อีก 4 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลย อันนั้นเห็นเด็กน้อยมาขายเหล้า สิซื้ออิหยังล่ะ 653 บ่ โอ้ย 10 บาท ดูมันก็ฟังเบิ่งนำเขา
โอ้
เด็กน้อยมันมาขายเหล้า
เออ มื้อนี้ก็อีก 4 มื้อก็พุ้นละ น่าสิเป็นมื้อสุดท้ายละ ผมสิได้มาตามอีกรอบหนึ่ง ของวันที่ 17 ยามเช้า จะได้มาตามยายอีกรอบหนึ่ง ว่ามาตามมื้อนี้คือว่าเพื่อให้เอฟซี เกิดว่ายายฝันก็สิได้ไปหาลอตเตอรี่
มันบ่ถืกเนาะ
แต่ว่า 500 ก็ว่าซื้อไว้อยู่ได้ลอตเตอรี่เนาะ <laughs> กับ 3,000 เนี่ย
3,000
เออ บ่แน่ได้ออก 500 500 ไว้สูงเนาะ เลขท้าย เลขท้ายเลขหน้าไว้สูงเนาะ
บ่ถึง 500 ก็ออก 30
บ่
เบิ่ง ออกไปละ
ส่วนยายลาวฝันว่าเห็นควายนี่ลาวสิบ่ตีเป็นเลขพี่น้อง เพียงแต่ว่าเว้าแก้เคล็ด
มันคือ
เว้าแก้เคล็ดไปซื่อๆ เนาะ
คนโบราณเพิ่นเว้ากัน ฝันเห็นควายก็ย้านมันเป็นแบบผีเสือผีหยังโคตรเสือทางหมู่เฮานั่นนะ
โอ้ แล้วก็เลยสิบ่ให้ตีเป็นเลข แต่เว้าแก้เคล็ดไปเนาะ
เว้าแก้เคล็ดไป
เว้าแก้เคล็ดตั้งแต่ยายปล่อยตัวเลขให้บ่าวเชียงคานไป ยายก็ฝันแค่นั้นล่ะพี่น้องเนาะ ฝันว่า
เขามาบอก
500 500 กับ 3,000 เจ้าของควายมันขายไปนะ ขายตัวหนึ่งไป 500 ขายอีกตัวหนึ่งไป 3,000 ว่าบ่มีราคาแล้วว่ะ ควายเราก็หลายเนาะ
ตัวหนึ่งได้ 500 เคยได้อยู่ 3,000
เออ เคยได้จ้ะ ยายเราแปลตัวเลขเป็นเคล็ดซื่อๆ พี่น้อง
มัน
ยายก็บ่ฝันเด้อพี่น้องเนาะ บ่ฝัน ก็ตัวเลขตัวเก่านี่ล่ะ
ตอนนั้นแหละก็ที่ฝันว่าเห็นคนท้องนั่นล่ะ
เออ
40
40
ท้องอุ้มเด็กน้อยก็เลยว่า 40 41 เนี่ย
40 41 เนาะ
อุ้มเด็กน้อยนำ คนท้องนำ นั่นน่ะ
ช่วงนั้นเนาะ กับฝันเห็นพระ
กับเห็นพระ
แล้วก็บ่ฝันหยังเลย
บ่ฝัน
เดี๋ยวให้เอฟซีบ่าวสิคาดเบิ่งตัวเลขอีกรอบหนึ่ง แล้วผมเองก็สิมาตามวันที่ 17 ยามเช้าเนาะพี่น้อง
โอ้ย
มื้อนี้เพื่อมาตามเพื่อยายมันฝันก็สิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ บังเอิญว่ายายบ่ฝันเด้อพี่น้อง สรุปว่ายายบ่ฝัน
บ่ฝัน
เออ บ่ฝัน ฝันว่าเห็นฝูงควาย บอกเจ้าของควายขาย เราก็ขายไป 500 3,000 เนาะ ขายสองตัว แต่ว่ายายละแปลตัวเลขเป็นแก้เคล็ดไปซื่อเนาะ
แก้เคล็ด
เออ เพราะว่าเราฮู้ว่า เออ ฝันเห็นควายเนี่ย ย้านเจ็บไข้อุ่น บ่แม่นมีโชคมีชัยแล้วว่า คนโบราณว่า
แม่นอีหลีเด้
เออ
โบราณโบราณ ว่ากันควายงัวนี่มีแต่เชื้อสาย
เออ
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะ
เนาะพี่น้อง เบิ่งตัวเลขเนาะ เบิ่งตัวเลขตัวเก่าให้ยายถือให้เอฟซีเบิ่งแหน่ ก็ที่ปล่อยไปผมรอบนั้นก็มีแค่นี้เด้อพี่น้อง ที่ยายฝันเห็นพระก็ได้ 834 แล้วก็ 83 34 ที่เขียนไว้ บางเทื่อเขียนบ่หมดพี่น้องก็หันเอาเองครับพี่น้อง ตัวข้างล่างนี่ฝันเห็นคนมีท้อง ยายได้แปลให้อีก เป็นเลขสี่ตัว 4015 แล้วก็สองตัวก็ 40 01 15 แต่ว่า 41 บ่ได้เขียนลงเนาะยายเนาะ
มันหลายโพด
เออ มันหลายโพด ก็เลยย้านเอฟซีนี่ก็หมุนเอาเอง มักจะค่อยเอาเนาะ
เออ เออ บ่มักก็ผ่าน
เออ บ่มักก็ผ่าน มักก็เอา บ่มักก็ผ่านครับพี่น้อง
เขาบ่ได้บอกตัวเลข
บ่ได้บอกตัวเลข ส่วน
แค่เดาเอา
เดาเอา งวดนี้เดาเอา ส่วนมากยายสิฝันแบบกระซิบบอกตัวเลข
กระซิบ
กับเขาเว้าตัวเลข เออ รอบนี้แปลเลยก็เลยหลายเด้อพี่น้อง <laughs> มักกะผ่าน โอ้ มักกะตาม หันบ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องเฮา อ่ะ ให้เบิ่งแค่นี้เนาะ ให้ยายอวยพรเอฟซีแหน่
โอ้ย จะได้
เออ
เอฟซีลูกและหลานทุกๆ ทุกคนให้โชคดีเด้อ ปีใหม่เนี่ย ให้มีเงิน